สวัสดีครับอยู่กับช่อง Phatพาไป คลิปนี้ผมพามาเที่ยวงานวันลอยกระทงวันนี้จะพาทุกคนมาดูพลุ ที่ อะไรเนี่ยที่งานหน้าศาลนะชลบุรีเป็นงานของประจำจังหวัดนะครับชลบุรีจัดยิ่งใหญ่มาก เดี๋ยววันนี้พาทุกคนมาดูพลุกันเมื่อกี้จุดไปแล้วรอบหนึ่งนะโอ้โหเสียดายมากครับถ่ายไม่ทันได้แค่นิดเดียวเองได้แค่ไม่กี่คลิปเอง เมื่อกี้จุดตอนทุ่มนิดๆนะเมื่อกี้ ประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละแต่ตอนนี้ทุ่ม 15แล้วทุ่ม 20แล้ว เดี๋ยวรอดูอีกทีว่าเขาจะจุดประมาณกี่ทุ่มผมว่าน่าจะ2 ทุ่มอ่ะน่าจะมีจุดอีกนะโอเคเดี๋ยวเรามารอติดตามชมกัน โอ้ตอนนี้จันทรุปราคาแล้วก็เกือบสุดเลยนะเนี่ยเงาโลกจะสุดแล้วครับอีกนิดเดียวเอง ตอนนี้เวลา1 ทุ่ม 40นะเกือบสุดแล้ว ประมาณ2 ทุ่มก็น่าจะสุดแล้วครับเงาโลกก็ น่าจะไม่บังแล้ว ดวงจันทร์ก็หลุดพ้นออกจากเงาโลก เกือบสุดแล้ว ฝั่งนี้เริ่มจุดแล้วเริ่มจุดแล้วแต่ไม่ใช่พลุของ ที่จัดงานนะเป็นพลุแบบว่า นักท่องเที่ยวครับมาจุดเอง แต่ก็สวยงามอยู่ครับสวยงามอยู่ กล้องเราก็จับได้แค่นี้เอง คือมันขึ้นไม่สูงเนาะ โอ้โห
แล้ว กี่นัด
โอ้ยไม่ทัน โอ้ยลูกนี้
ลั่นเลย ไป
มาแล้วครับมาอีกลูกแล้วมาอีกลูกแล้ว โอ้ยโอ้3 ลูกครับ3 ลูก ไม่ถ่าย
อ่ะว่าถ่ายเลย หมดแล้วบอก
จุดเร็วมากเลยครับอันนี้เพิ่งจะทุ่ม 40เองจุดแล้วอ่ะ แหมกำลังหาทำเลอยู่เลยไม่ทันครับก็จุดแล้ว